โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ยังไงก็ ฝากเหมือนเดิมนะครับ กดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วย ก่อนมาเริ่มกันใน EP นี้นะครับ ก็ EP นี้ผมจะมาแนะนำกองทัพที่ไม่มีคอมโบนะครับ ก็ก่อนอื่นฝากทุกคนตอบคำถามให้ผมด้วยนะครับ มีคำถามอยู่นิดนึงก็คือ คุณคิดว่าใครในยุคสามก๊กที่เป็น คนดีที่สุดนะครับ สามารถคอมเมนต์ตอบใต้คลิปไว้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ มาเริ่มกันเลยนะครับใน EP นี้ว่า ขุนพลตัวไหนที่ เหมาะสมกับเรามากที่สุด และก็ ถ้าเราไม่มีคอมโบเลยคือสุ่มมาก็ เจอแต่ตัวที่ไม่เข้ากันนะครับ ก็ มีหลายก๊อกรวมกันหรือว่า คอมโบไม่ตรงกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก็คือ ขั้นแรก ที่เราต้องมีก็คือตัวทำ damage อย่างน้อย2ตัวนะครับ แล้วก็ตัวแท้งอย่างน้อย1ตัว แล้วก็ตัว heal อย่างน้อย1ตัวนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือเรามีทุกคนอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ตอนนี้ผมใช้ตัวแท้งเป็นทางของโจเหยินนะครับ เป็นทางของวุยก๊อกนะครับ แล้วก็ ตัวทำ damage ที่ผมใช้ ก็คือเกียงอุยนะครับ เป็นทาง จ๊กก๊อกนะครับ แล้วก็ส่วนตัว heal ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คืออุยซีนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว sup damage ก็คือบังทองนะครับ ก็ของยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ตอนนี้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันในเกมนะครับ ว่าแต่ละตัว แตกต่างกันอย่างไงครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่น ด่าน10นะครับ เพราะว่าถ้าไปเล่นด่าน 1มันจะง่ายเกินไปครับ ดูไม่ออก แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมนะครับว่า ในยุคสามก๊กใครที่เป็นคนดีที่สุดที่คุณคิดไว้ ก็ยังไงก็คอมเมนต์และบอกเหตุผลด้วยนะครับ ว่าทำไมถึงคิดว่าเขาเป็นคนที่ดีที่สุด โอเค ตอนนี้เกียงอุยก็ทำ damage ไป 44% ครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยว่าแต่ละตัว แตกต่างกันยังไงนะครับ โอเค ก็ หลักๆก็คือเกียงอุย ทำ damage ไป 70,000 กว่านะครับ แล้วก็รองลงมาก็คือตัวหลักของเราแล้วก็บังทองนะครับ ส่วนเจเหยินเป็นแท้งนะครับ ก็ทำ damage ได้แค่ 20,000 แล้วก็ โอซีนะครับ ก็ทำ damage ได้ 20,000 กว่า ส่วนปริมาณการรักษานี่ก็คือ โอซีตัวเดียวนะครับ 23,000มาดูรับ damage นะครับ ก็โจเหยินเรารับไปเยอะที่สุดนะครับ 10,000 โอเค เดี๋ยวเราไปดูในอีกโหมดหนึ่งนะครับ เป็นโหมด อะไรนะ จัดอันดับใช่ปะ โหมดประลองนะครับ แล้วประลองผมไม่ได้เข้ามาเล่นนะ โอเคนะครับ เพราะว่ามันแตกต่างกับในด่านนะครับ อันนี้ก็น่าจะเจอกับ AI มั้งครับ ตอนนี้ตัวทั้งหมดของผมเป็นแค่บวก3นะครับ ก็ยังไม่ได้ เวลยังไม่ถึงบวก4ครับตอนนี้ กดผิด โอเคแป๊บนึงอีกรอบนะครับ โอเค เดี๋ยวให้มันตีไปก่อนสักพักหนึ่ง โอเค ก็ฝั่งเราก็ทำ damage ไปก็ เกียงอุยนำมาเหมือนเดิมนะครับ ที่ 22,000 กับตัวหลักของเรานะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเทงของเราจะแข็งสักหน่อยหนึ่ง ก็ผมเปิดมาได้ SS มา3ตัวก็ ก๊อกเดียวกันแค่2ตัวแต่ combo ไม่เข้ากันอีก โอเครับ damage ก็เจอเหยินนำไปครับ รับเยอะสุด แต่ก็เน้นตัวที่ทำ damage แรงๆไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่มี combo ในทัพนะครับ ก็คือพยายามหาตัวทำ damage แรงๆไว้แต่ ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับว่า ก๊อกไหนคือตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้ามาดูที่ขุนพลนะครับ ตอนนี้ โอเคทางวุ้ยก๊อกนะครับเดี๋ยว ตัวไหนครับ แป๊บนึง อย่างสีนี้มันตัวฮิล ซุนฮอกซับ ตัวนี้นะครับ ไฟเวิร์นจี้ก็ดีนะครับสำหรับทำ damage ส่วนจ๊อกก๊อกผมก็แนะนำเกียงอุยนะครับไว้ทำ damage นะครับ หรือว่าเตียวฮุยก็ได้นะครับทางวุยก๊อก ส่วนทางหงอก๊อกก็น่าจะเป็น ริบบอง ที่ผมคิดว่าโอเคอยู่ แล้วก็ทางฮั่นนี้ตัวไหนครับ กองซุนจ้านี้เป็นแทงได้อยู่นะครับ เตี่ยวเซียนก็ทำ damage ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็ สร้าง damage แก่ศัตรู2ครั้งก็ถือว่า ดีอยู่นะครับ ก็ EP นี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตอบคำถามนะครับที่ผมถามไปเมื่อต้นคลิปว่า ในยุคสามก๊กใครที่เป็นคนดีที่สุดนะครับขอบคุณครับ